สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีพฤษภลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ ดูได้จากตรงนี้แต่ว่าเป็น ตามจริง Believer สามหกเก้า มีนะครับ แต่ว่ายังไม่เปิดนะครับ ไม่ต้องแอดมา แอด Believer ติดหกสิบเก้านะครับ ติดกันเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวงครับ ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะมีนัยยะสำคัญคือดาวพุธย้ายราศีสองรอบนะครับ วันที่ เก้า พฤศจิกายน หกห้า ต้นเดือน แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า ปลายเดือนนั่นเอง ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภดูได้จากด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ จุดกำเนิดของเราคือ ตนุสีแดงนะครับ แล้วก็ราศีพฤษภนั่นเอง ทีนี้ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร อ่าขอโทษดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยมีการโคจรย้ายราศีดวงที่สองนะครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า ดวงที่สอง ซึ่งดาวศุกร์เนี่ย เอ่อจะย้ายช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ สังเกตดูว่าว่าดาวพุธเนี่ยดวงแรกเลย ย้ายวันที่ เก้า พฤศจิกายนแปลว่าต้นเดือนใช่ไหมครับ แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า คือกลางเดือน ซึ่ง ดาวศุกร์เนี่ยย้ายกลางเดือนนะครับ ดาวประจำตัวโคจรอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ ช่วงแรก หนึ่งถึงสิบสาม อยู่ในราศี ตุลภพอริ เล็งราหูภพวินาศ ดูแล้วนะครับ บอกไปแล้วในเรื่องของเดือนที่แล้ว จะไม่บอกซ้ำเพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้ แค่ กดเข้าไปใน playlist นะครับ ก็จะเห็น ทีนี้ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่พิจิกเนี่ย สิบสี่ พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ หกห้า ดาวศุกร์นะครับ เจอกับดาวพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ มีเสน่ห์ในเรือนปัตตนิ แปลว่าปัตตนิมีเสน่ห์นะครับ มีแรงดึงดูดนะครับ เข้ามาเยอะแยะมากมาย ถามว่าดึงดูดใครเราด้วย เพราะว่าตนุเป็นประนะครับ ดาวศุกร์เป็นประ ตัวเราเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิ จึงหมายความว่าตัวเราเนี่ย หลงไหลคู่เข้าไปหาคู่นะครับ คือเขาเรียกว่าจะได้คู่นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ คู่ครองนะครับ อืม ทีนี้ดาวศุกร์มาจากสองเจ้าเรือนคือตนุก็มาบอกแล้วนะครับ เป็นปัตตนิ แล้วก็อริมารวนขอโทษครับ อริมาลงปัตตนิ อริปัตตนิหมายถึง ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครอง หุ้นส่วน คู่สัญญา มีใครว่าเกี่ยวกับเรื่องของพันธสัญญารวมกัน แล้วก็หมายถึง เอ่อ หุ้นส่วนนะครับ ประมาณนี้จะมีปัญหาได้นะครับคำว่าปัญหาในที่นี้ มันหมายถึงความไม่เสถียรด้วยนะเพราะดาวศุกร์เป็นประไม่เสถียรนะครับไม่เสถียรแปลว่ามักจะมีปัญหาแบบปัญหาจะมี แล้วก็หายแล้วก็มีแล้วก็หายหมายถึงว่ามีแล้วแก้ไขแล้วหายแต่อย่าว่าอะไรเลยนะครับมันย้ายแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นก็คือสิบสี่พฤศจิกายนหกห้าถึงกลางเดือนหน้าแค่นั้นเองไม่ได้นานครับก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธกันก่อนนะครับดาวพุธเนี่ยเข้าสู่ราศีพิจิกวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้าก่อนดาวศุกร์นะครับดาวพุธมาจากเอาเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดาวพุธเล็งกับมฤตยูแปลว่าการผันผวนเรื่องของคำพูด พูดดีกายร้ายพูดร้ายกายดีหมายความว่าอะไรหมายความว่า คนที่พูดด้วยน้ำใจงาม ด้วยความแบบ ช่วยเหลือแต่กลับดู คนอื่นดูผิดนะครับว่าเราอะ เป็นคนที่แบบประจบสอพอเป็นคนที่พูดแล้วมันไม่ดีเกิดเรื่องเสียหายนั่นแหละครับมันหมายความว่าพูดดีกายร้ายแต่พูดร้ายกายดีหมายความว่า พูดพูดแบบเหน็บแนมกันนะกันแหนแต่กลับแบบว่าเออมันเป็นเรื่องดีไปอย่างเงี้ยครับ ก็แต่น้อยนะที่ดีเพราะว่า กันนะกันแหนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีใช่ไหมครับหรือนินทาอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องที่ดีแปลว่าอะไรแปลว่าเขาไม่ถูกกันอยู่ดีเราไปให้ข้อมูลเขาไงอะไรประมาณนี้ครับก็กลายว่าพูดร้ายกายดีอย่างเงี้ยครับอืมประมาณนี้นะ บางคนหวังดีไม่อยากให้ทะเลาะกันแต่กลับพูดไปปุ๊บอ่ะเป็นปัญหากันซะงั้นอย่างเงี้ยครับอืมพูดดีแล้วมีภัยมันก็มีแบบนี้ด้วยนะอืมต้องระวังนะครับ เพราะดาวพุธหมายถึงคำพูดนะครับ ทีนี้ ดาวพุธมาจากสองเจ้าเรือนคือกระดุมพระแล้วก็ปุตตะกระดุมพระปุตตะมันมีความหมายของการลงทุนเงินเอาไปลงทุนนะครับ ปัตตนิแปลว่ามีหุ้นส่วนหมายความว่าคุณจะมีการหุ้นส่วนกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนำเงินมาลงทุนแล้วมีหุ้นส่วนนะครับอ่าประมาณว่าอะไร อย่างเช่นธุรกิจหนึ่งล้านบาท เราออก ห้าแสน คู่หุ้นส่วนออกอีก ห้าแสน กลายเป็นว่าก็คือทำธุรกิจด้วยกันได้เนี่ยครับประมาณเนี้ยอืม แต่ว่าถามได้ไหมไม่ได้ เพราะดาวพุธเจอกับดาวมฤตยูมฤตยูแปลว่าผันผวนไม่แน่นอนแปลว่าอะไรสถานการณ์เรื่องของที่เราจะทำมันมันผันผวนอยู่รอเดือนหนึ่งนะครับก็ไม่ไม่ถึงเดือนเนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็ดีขึ้นแล้วนี่นะครับแต่มันอยู่ในเดือนมรณะนะหมายความว่าอย่างน้อยก็ไม่เล็งแต่ก็อยู่ข้อเสีย คำว่าอริมรณวินาศเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียอย่างเดียวนะมันก็มีข้อดีด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะดาวพุธต่อไปดาวอังคารนะครับย้ายราศีดวงที่สามวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกห้าในราศีพฤษภทับ วาสนากำเนิดของเรานะครับ อังคารมาจากอ่ะอย่างนี้ก่อนอังคารเป็นประและราชาโชคอังคารเป็นประแปลว่าไม่แน่นอนเหมือนกันสลับเรือนกันนะครับตานุกับปัตตานิหมายถึงเราต้องยอมเขาเขาต้องยอมเรานะครับอ่าประมาณนี้ อังคารเนี่ยเอ่อเป็นประกุมรัก ก็หมายความว่าตัวตนเราไม่แน่ไม่นอนด้วยนะอืมการกระทำที่ไม่แน่นอนนะครับแล้วดาวอังคาร กุมกับมฤตยูแปลว่าผันผวนทางอารมณ์นะครับไม่แน่ไม่นอนทางอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเหมือนไบโพล่าแต่ไม่ได้แปลว่าไปเป็นไบโพล่านะครับแต่หมายถึงว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนไบโพล่านะครับอาจจะเป็นขั้นต้นก็ได้ทีนี้ดาวอังคารเนี่ย มาจากสองเจ้าเรือนคือวินาศกับเจ้าเรือน ปัตตนิ ก็ปัตตนิตนุก็คือเขาก็จะคือเรายอมเขาเขาก็จะยอมเรา ตัวเราต้องยอมเขาก่อนเพราะดาวศุกร์เป็นประก่อนดาวอังคารนี่ไง แค่สองวันนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกใช่ไหมครับประมาณสองวันนะครับทีนี้ พอเขาพอเรายอมเขาเขาจะยอมเราก็ถือว่าโอเคเจ้ากันไปนะครับ ไม่มีใครติดหนี้ใครทีนี้เป็นลักษณะของการที่ดาวอังคารมาจากเรือนวินาศซึ่งมีกัมมะมาก่อนกัมมะวินาศแปลว่าการงานมีการเปลี่ยนแปลงมีการยกย้าย ยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน แน่นอนเพราะเนื่องจากว่าดาวราหูเป็นธาตุลมครับอยู่ในเรือนวินาศก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งคู่นะครับถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเราจะจบสิ้นจากสิ่งนั้นหมายความว่าเราจะ ไม่ก็ถูกไล่ออกหรือไม่ก็อยากลาออกเองประมาณนี้ครับเพราะปัญหามันเยอะเรื่องการงานเท่านั้นนะครับอืม กรรมวินาศตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานแล้วยังมาทับตัวแต่ว่าความกดดันมาสู่ตัวนะครับอืม เพราะว่าดาวการเงินเป็นดาวพุธโอเคพอเงินไม่ดีปุ๊บเล็งกับเงิน งานไม่ดีเงินไม่ดีนะครับเงินตกหมดละเห็นยังครับพองานเขาตกงานปุ๊บ อืมเงินมีปัญหาทันทีเห็นหรือยังนะครับก็ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนับไป หนึ่งเดือนนะครับก็ประมาณ จนถึงปลายเดือนหน้าครับธันวาคมก่อนปีใหม่นะครับก็จะเข้าเรือนสุภาก็ดีขึ้นดาวพุธเจอกับดาวเสาร์ดีมากเป็นคู่สมพลนะครับค่อยว่ากันเนาะถือว่าโอเคมากๆช่วงปีใหม่ นะครับแต่กลาง คือ ไปปลายเดือนเลยนะครับไปปลายเดือนธันวาประมาณคริสต์มาสเป็นต้นไปเนาะโดยประมาณนะครับก็ถือว่าคริสต์มาสก็ดีละนะครับก็ถือว่านับไปเลยคริสต์มาสนะครับไป ก็จะดีขึ้นนะครับหนึ่งเดือนเนาะ แต่ร้ายก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้เรื่องการเงินนะต่อไปเรื่องของ ดาวอังคารจบไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปดาวอาทิตย์ย้ายเข้า ย้ายเข้าสู่ปัตตนิพันธุปัตตนินะครับพันธุแปลว่าครอบครัวปัตตนิแปลว่าคู่นะครับจะมีคู่ครองจะมีครอบครัวนะครับเพราะปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามไม่ใช่ตัวเรานะครับก็หมายความว่าเราอ่ะจะมีครอบครัวกับคนตรงข้ามก็คือเพศตรงข้ามก็คือ จะจะแต่งไม่แต่งไม่รู้อะนะครับได้ทั้งนั้นนะครับอยู่กินกันเฉยๆก็ได้แต่ส่วนมากจะต้องแต่งนะหรือไม่ก็เซ็นเซ็นอะไร จดทะเบียนนะครับอ่ามันจะเน้นการจดทะเบียนมากกว่าการแต่งนะครับเพราะว่าทั้งสองเรือนนี้เป็นการจดทะเบียนทั้งคู่หมายถึงว่าเป็นการเซ็นสัญญานะครับอืมผูกมัดกันเพราะการแต่งงานไม่ใช่ผูกมัดกันนะครับแค่ประกาศให้โลกรู้เฉยๆแต่ คือหมายความว่า คนนี้เป็นแฟนคนนี้คนนี้เป็นคู่ครองคนนี้อย่างเงี้ยครับเป็นสามีภรรยากันแค่บอกว่าให้คนอื่นเขารับรู้ว่าเรา เป็นยังไงในปัจจุบันเราสละโสดแล้วนะอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่มีผลทาง แค่ว่า แค่เรื่องเรื่องของ อย่างอื่น อย่างเช่นมรดกให้ลูกนะครับ อะไรแบบนี้จะไม่เกี่ยว ดังนั้นเนี่ย มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวการจดทะเบียนสมรสนะ อืม ไม่แต่งก็ได้ แต่ต้องจดทะเบียนประมาณนี้ครับ เพราะการจดทะเบียนจะทำให้ ทั้งสองคนเนี่ยมีความมั่นคงขึ้น เพราะหมายถึงเอาสินทรัพย์มารวมกันใช่ไหมครับ และยังมีความมั่นคงสืบทอดให้กับลูกต่อไปได้ด้วย อืม เมื่อมีลูกนะครับ เพราะอย่างมนงปุตตะ เห็นไหมครับ มันจะมีชุมนุมกันในเดือนลูก ใครไม่มีลูกก็มีเกณฑ์จะได้ บอกไว้เลยนะ มีเกณฑ์ได้ลูกด้วยนะครับ ใครที่มีลูกยากมีเกณฑ์จะได้นะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ เพราะอะไร เพราะดาว ตนุเนี่ย โดยมฤตยูอยู่ คือความผันผวนในตัวเราอะหมายความว่าแต่ก่อน มีลูกยากมากเลย แต่กลับพลิกกลับ มฤตยูคือการพลิกกลับ เหมือนคล้ายๆกับรถนะครับ รถแปลว่าพลิกคว่ำนะครับ อ่า แต่เราอะจากโชคร้ายกลายดี โอเคไหม เล็งมาที่ปัตตานีนะครับ ก็หมายความว่าต้องมาผูกพันกับเพศตรงข้าม ถึงจะเกิดลูกได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือมีเกณฑ์โดยไม่คาดฝันนะพูดง่ายนะครับ อย่าคาดหวังนะครับ จำไว้ อย่าคาดหวัง เพราะคาดหวังผิดหวังนะ เพราะดาวศุกร์เป็นประ มันมาจากตัวเองนะครับ ตัวเองคาดหวังมาก คือคาดหวังกับคู่อ่ะ เพราะคู่เป็นคนที่ทำให้เกิดใช่ไหมครับ ทำให้เกิดลูกขึ้นมา เลยทำให้คาดหวังมาก พอคาดหวังมากปุ๊บ ผิดหวังทันที โอเคไหมนะครับ ทำให้ดีที่สุดแล้วรอผลเนาะ ทีนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าจะจะเอ่อจะท้องกันได้เองนะ เราอาจจะต้องเป็น ไปปรึกษาแพทย์ก็ได้ นี่ ดาวพฤหัสบดีในเรือนลาภแปลว่าอะไร แปลว่า อ่าต้องให้แพทย์ช่วยแล้วจะดีอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรก็ดี เพราะว่ามาจากเรือนมรณะนะครับ มรณะลาภะนะครับ ก็หมายความว่ามันจะเสียก่อนแล้วจะดีขึ้นในภายหลัง จากการแก้ไขดาวพฤหัสบดีคือการแก้ไขการจัดการการบริหารการ ทำให้มันดีขึ้นนั่นเองเนาะ ทีนี้ ดาวพุธย้ายไปแล้วต่อไปดาวเกตดวงสุดท้ายนะครับ ดาวเกตย้ายราศีวันที่สามสิบพฤศจิกายนหกห้าดวงสุดท้ายวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับ เข้าสู่ราศีพิจิกจากจากมรณะเข้าสู่ ปัตตนินะครับ ดาวเกตเจอกับดาวอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่มันโด่งดังไม่ได้ครับ กับตาลปัตรต้องเป็นในทางร้ายด้วยซ้ำนะครับ ต้องหมายความว่าคู่เนี่ยจะโดดเด่นนะ แต่ว่าต้องให้ทำตัวสันโดษเข้าไว้ เพราะมันจะ ร้าย เพราะเล็งกับเดือนวินาศนะครับ อ่า อาทิตย์เล็งอังคารแปลว่าอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ อ่า จากคู่ครองนะครับ อุบัติเหตุเรื่องความรัก แต่ว่ามีดาวเกตเข้ามาช่วยก็แปลว่ามันจะฟื้นคืนนะครับ แต่ทำร้ายได้ด้วยนะ ดาวเกตเนี่ยทั้งร้ายทั้งดี คือดาวเกตเป็นนกสองหัวไงครับ มันจะร้ายแล้วก็ดีด้วยในตัว ซึ่งดาวเกตไม่สัมพันธ์กับดาวราหู ดังนั้นจึงไม่ให้แสงกับดาวราหู แต่ให้แสงกับดาว ศุกร์กับดาว อาทิตย์ใช่ไหมครับอาทิตย์พุธคู่เออขอโทษครับอาทิตย์ศุกร์หมายถึงคู่ทรัพย์คู่บารมีมันเหมือนจะรวยนะคู่เหมือนจะรวยแต่ถูกเล็งมาก็กลายเป็นว่ามันพลิกผันนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่คาดหวังไม่ได้เลย อะไรจะสำเร็จก็ตามก็ต่อเมื่อเราต้องมีความรู้เท่านั้นเพราะความรู้เป็นลาภเห็นหรือยังครับมันจะได้ง่ายนะครับแล้วก็มีดาวที่เล็งกันกับดาวมฤตยูแปลว่ากลับกลายเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงนะครับ เหมือนกับรถนะวิ่งไปอยู่ดีก็หงายท้องนะครับเพราะว่าปกติล้อต้องติดรถติดพื้นใช่ไหมครับแต่ล้อไปชี้ฟ้า อ่าเขาเรียกอะไร ที่ที่บังหรือเขาเรียกว่า โครงรถนะครับก็ไปอยู่ข้างล่างแทนนี่ครับมันหมายถึงการพลิกกลับนะครับแบบฉับพลันนะจำไว้ว่ามันคืออุบัติเหตุนะครับซึ่งมีเกณฑ์จะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงทั้งสิบสองราศีเลยครับต้องระมัดระวังมันหมายถึงอะไรหมายถึงทั้งตัวเองและคู่ด้วยเพราะมันมีทั้งดาวตัวเองและดาวคู่เนี่ยเล็งกันนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครขับรถก็เหมือนกันเพราะดาวอังคารแปลว่ารถ อังคารคือโลหะ คำว่ารถหมายถึงรถจักรยานก็โดนนะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็โดนรถยนต์ก็โดนเครื่องบินยังโดนเลยครับอ่าเพราะทำจากโลหะโลหะทุกอย่างคือดาวอังคาร นะครับนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถลานะครับแต่มันจะมีอุบัติเหตุเรื่องของความรักมากกว่าเรื่องของ รถนะครับเพราะว่า เกี่ยวกันไหมเดี๋ยวดูก่อนโอ้ดาวอาทิตย์นี่แหละเป็นตัวกำหนดนะครับอาทิตย์อังคารนี่ร้ายมากเลยสำหรับพฤษภเนี่ยต้องระวังเรื่องของรถนะครับอ่าจะทำให้เรานั้นเสียหายได้หรือเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นเนี่ยวิธีการคือช้าๆอย่ารีบอย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วบนท้องถนนเนี่ยนะครับอาทิตย์เนี่ยคือความใจร้อนอังคารคือความหุนหันพลันแล่น ความใจร้อนกับหุนหันคุณคิดดูว่ามันจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้หรือใช่ไหมครับมีคนปาดหน้าอ่ะฉันต้องเอาคืนนี่ครับก็กลายเป็นว่ามันเป็นศึกกลางท้องถนนนะครับและดวงแบบเนี้ย เออคุณจะรอดเหรอครับถ้าคุณไม่รู้จักระงับยับยั้งชั่งใจไว้ดาวตัวเองก็ไม่มั่นคงไปเป็นปาดในเรือนคู่ก็หมายถึงอย่าลืมนะครับคนที่เราปาดหน้าเขาหรือเขาปาดหน้าเราคือคู่กรณีก็คือปัตตนิได้ไม่ได้แปลว่าคู่อย่างเดียวนะครับไม่ใช่คู่ครองอย่างเดียวนะแต่หมายถึงคู่กรณีครับอ่ามันจะเป็นคดีคงคดีความตามมาได้นะเพราะอย่าลืมว่าดาวราหูในเรือนวินาศนะครับ อืมถึงดาวพุธจะไม่สัมพันธ์ถึงก็ตามแต่ดาวพุธกำลังจะเดินเข้าสู่มรณะนะครับหมายถึง อุบัติเหตุหรือเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับต้องระมัดระวังให้มากๆนะครับ อืม รวมทั้งบุตรนี่นะบุตรก็จะไปซิ่งนะครับ วัยรุ่นใจร้อนอะอะไรประมาณนี้ครับอืมต้องระมัดระวังด้วยทั้งตัวเราและลูกด้วยนะครับคู่ด้วยเหมือนกันสาม สามคนเลยนะครับพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้ครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ